ประเทศไทยมีเรือประมงอยู่ประมาณ 50,000 กว่าลำ เรือ 1 ลำผลิตขยะประมาณ 10-50 กิโลกรัมต่อเดือน ซึ่งเท่ากับว่า 1 เดือนมีขยะจากอวนพวกนี้ 700,000 กิโลกรัม อายุการย่อยสลายมันอยู่ที่ประมาณ 600 ปี อย่างบ้านพี่เองเป็นคนประจวบใช่ไหมครับ ซึ่งเวลากลับบ้านเนี่ยเราจะชินกับพวกหมู่บ้านชาวประมงที่เขาจะวางอวนทิ้งไว้ริมหาดเนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากเลย แต่เราไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นปัญหาอะไร จนเราก็ค่อยเจอข่าวหรือว่าอะไรพวกที่ว่าสัตว์ทะเลติดอวนอะไรเงี้ยก็เลยเริ่ม search ดูว่าอวนจับปลามันมีผลกระทบอะไรต่อสิ่งแวดล้อมบ้าง ก็ได้ไอเดียว่าเราลองเอาโปรเจกต์ที่เราเคยทำสมัยเรียนพวกงานรีไซเคิลอย่างเงี้ยลองเอากลับมาใช้กับงานกระเป๋าเราดีไหมไม่ได้บอกด้วยว่ามันเป็นงานรีไซเคิลอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าคนใช้เขาก็ภูมิใจที่ได้ใช้ เมื่อย้อนกลับไปสัก10 กว่าปีที่แล้วแบรนด์กระเป๋าไม่ได้เยอะขนาดนี้พี่รู้สึกว่ากระเป๋าใส่คอมพิวเตอร์สมัยก่อนมันไม่ค่อยตอบโจทย์เรื่องความสวยงามมันอาจจะดูเทอะทะไม่ค่อยสะดวกใจที่จะพกไปเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยก็เลยเป็นไอเดียเริ่มต้นจาก pain point พวกนี้ครับที่ทำเป็นกระเป๋าคอมเป็นหลักก่อนตอนแรกเลยไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้วัสดุแพงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็คือทำเอาถูกที่สุดเน้นแบบว่าถูกที่สุดการทำธุรกิจแบบ B2B ก็คือเขาอยากจะผลิตกระเป๋ากับเราให้เราเป็นคนออกแบบให้เพราะเขาเห็นดีไซน์เราแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะถึงโอกาสที่น่าจะเติบโตต่อไปได้คือเป้าหมายพี่คืออยากทำให้งานรีไซเคิลดูแล้วไม่รู้ว่าเป็นงานรีไซเคิลครับ ก็ได้ไอเดียว่าเราลองเอาโปรเจกต์ที่เราเคยทำสมัยเรียนพวกงานรีไซเคิลอย่างเงี้ยลองเอากลับมาใช้กับงานกระเป๋าเราดีไหมถามว่าเราก็ยังไม่ได้รู้หรอกว่าจะเอาเป็นวัสดุอะไรไม่ได้คิดด้วยซ้ำไอ้อวนเนี่ยเพิ่งมาเจอโดยที่แบบบังเอิญไม่ได้แบบตั้งใจขนาดนั้นว่าจะต้องหาอะไรเงี้ยอย่างบ้านพี่เองเป็นคนประจวบใช่ไหมครับซึ่งเวลากลับบ้านเนี่ยเราจะชินกับพวกหมู่บ้านชาวประมงที่เขาจะวางอวนทิ้งไว้ริมหาดเนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากเลยแต่เราไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นปัญหาอะไรเราก็ค่อยเจอข่าวหรือว่าอะไรพวกที่ว่าสัตว์ทะเลติดอวนอะไรเงี้ยก็เลยเริ่ม search ดูว่าอวนจับปลามันมีผลกระทบอะไรต่อสิ่งแวดล้อมบ้างแล้วก็ค่อยๆหาข้อมูลอีกว่ามันปริมาณที่เราเอามาใช้ในการทำธุรกิจเนี่ยปริมาณที่มันเพียงพอไหมประเทศไทยมีเรือประมงอยู่ประมาณ 50,000 กว่าลำเรือ 1 ลำผลิตขยะประมาณ 10-50 กิโลกรัมต่อเดือนก็คือผลิตไอ้อวนเนี่ยที่เป็นขยะพวกนี้ประมาณ 10-50 กิโลกรัมต่อเดือนซึ่งเท่ากับว่า 1 เดือนมีขยะจากอวนพวกนี้ 700,000 กิโลกรัมปริมาณพวกนี้คือยังไงก็ใช้ไม่หมดอายุการย่อยสลายมันอยู่ที่ประมาณ600 ปีคือความแข็งแรงของมันก็คือตรงกับโจทย์ของการทำกระเป๋าคือกระเป๋ามันต้องการความแข็งแรงอยู่แล้วก็เลยลองเอาพวกนี้มาใช้ ทำมาประมาณ3เกือบ4 ปีแล้วผลตอบรับก็คือดีขึ้นเรื่อยๆมีคนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆขายมากสุดเหรอตีคร่าวๆสัก200 ใบอะเคยผลิตมากสุดที่เคยทำ OEM ก็10,000 กว่าใบก็เคยทำเริ่มต้นที่390 บาทที่รุ่นที่แพงสุดอยู่ที่ 2,990 บาทต่อเดือนก็หลักแสนนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงวัยทำงานตอนต้น น่าจะ 50-50 เป็นชาวไทยและชาวต่างชาติ อันดับแรกเลยเขาจะเห็นดีไซน์ก่อน ถ้าเดินผ่านเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นวัสดุรีไซเคิล พอเห็นดีไซน์ก่อนแล้วพอเห็นฟังก์ชันการใช้งาน ทุกอย่างมันสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจซื้อครับพี่พยายามตีความให้กระเป๋าพี่อยู่ในทุกกลุ่มถามว่าตัวกระเป๋าเองไม่ได้บอกด้วยว่ามันเป็นงานรีไซเคิลไงครับแต่ว่าถ้าคนใช้เขาก็ภูมิใจที่ได้ใช้ไงศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือว่ามีความชอบด้านนี้ก็จะชอบเป็นพิเศษ พี่คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกนะ มีหลายคนบอกให้จดลิขสิทธิ์ แต่พี่รู้สึกว่างานดีไซน์อะอย่างกระเป๋ามันเป็นงานแฟชั่นอะเขาไม่สามารถมาก๊อปโดยที่ 100% ได้หรอก เคยเห็นที่แบบมีการนำอวนไปใช้เป็นกระเป๋าแบบอื่น หรือไปตกแต่งในแบบอื่นเงี้ย รู้สึกว่าโอเคนะ รู้สึกว่าเราก็คือเหมือนเป็น inspire แบรนด์อื่นๆ หรือ inspire คนให้เขารับรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับขยะอวนประมงพวกนี้ครับ พี่มองตัวเองไม่ได้เป็นนักอนุรักษ์ทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมเนอะป่ะพี่มองตัวเองเป็นดีไซเนอร์เป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของธุรกิจเพื่อคนอื่นด้วยเพื่อโลกด้วยอย่างเงี้ยให้เกิดประโยชน์มากกว่าแค่แง่ธุรกิจอย่างเงี้ยเป้าหมายของธุรกิจอยากจะเอาแบรนด์ไทยไปตลาดสากลมากขึ้นนะครับ เราชอบอะไรมากกว่าหมายถึงว่าเราชอบอะไรแล้วเห็นอะไรว่ามันเป็นปัญหา ตอนนั้นเริ่มจากแค่เห็นกระเป๋ามันเป็นปัญหาว่าไปเที่ยวแล้วมันรู้สึกไม่มั่นใจอะไรเงี้ยก็เริ่มทำกระเป๋าก็คือเริ่มจากสนใจอะไรแล้วก็เริ่มจากตรงนั้น ถ้าใครสนใจกระเป๋าหรืออยากดูเรื่องราวกับ product เงี้ยเข้าไปดูได้ที่ช่องทางออนไลน์อย่าง TikTok Facebook IG ถ้า TikTok เนี่ยจะมีคลิปเล่าเรื่องกับวัสดุเยอะมากเลย